ตรงข้างสถานีลาดพร้าวเราก็จะเห็นนี่แหละครับ นี่บริษัทนี้น่าจะนานแล้วนะบ้านเรือนแบบสมัยก่อนนะครับผมน่าจะตัวนี้ก็น่าจะเจริญอยู่นะเมื่อก่อน นี่ ซึ่งตอนนี้พอมีรถไฟฟ้าก็ยิ่งเจริญก็ไปอีก ซึ่งทางลงก็จะกั้นกับทางเข้านะ ซึ่งข้างนี้เราก็จะเห็นเขากำลังก่อสร้างตึกอยู่นะครับวิลแมนส์ ซึ่งริมคลองเราก็จะเห็นบ้านเรือนแบบ เก่ากันอยู่นะครับแบบบ้านไม้นะครับซึ่งต่างจังหวัดก็จะเป็นบ้านแบบนี้แหละครับผมนี่นี่น่าจะเป็นบ้านตั้งแต่ยุคก่อน ก่อนนู้นแหละครับก่อนที่จะพัฒนาไกลๆมาแบบนี้ฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นทางด่วนนะครับและตึกที่โผล่มานิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นตึกที่เราเห็นตามอ่าในโซเชียลนะครับที่เขาโฆษณาอยู่นะครับเป็นคอนโดใหม่นะฮะ สูงมากเลยซึ่งอยู่ตรงวัดศรีบุญเรืองนู้นก็ไกลหลายโลอยู่นะยังเห็นตั้งแต่ตรงนี้ และอนาคตนะครับลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้ก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเทานะถ้ารถไฟฟ้าสายสีเทาเกิดนะครับซึ่งจะวิ่งเส้นเลียบด่วนวัชรพลทองหล่อนะฮะ เนี่ยเลียบด่วนนะครับก็จะเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีเทานะถ้าเกิดขึ้นนะแต่ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่าเพราะตอนนี้โดนทำหมันไปแล้ว และโน่นไกลๆโน่นก็จะเป็นอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวนะข้างบนน่ะเราจะเห็น น่ะโขดหินนะครับซึ่งเป็นสวนน้ำเมื่อก่อนนะครับจะเป็นสวนน้ำและข้างๆก็จะเป็นโรงแรมที่เกิดใหม่นะตอนนี้กำลังอ่า รอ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  รอคนมาพักอยู่นะเป็นนักธุรกิจชาวจีนนะครับถ้าเมื่อไหร่อ่านักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวแถวนี้เยอะก็จะมาพักโรงแรมนี้แหละครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะนั่นเราจะเห็นเรือนไทยอยู่นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเนี่ยเป็นเรือนไทยอยู่ปากซอยเลยโดดเด่นมากเลย ซึ่งจุดเด่นสถานีนี้คืออยู่ตรงกลางแยกเลยครับนี่แยกเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอยู่ตรงนี้สถานีอยู่ข้างหน้าเลยก็เลยชื่อว่าลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งจุดเด่นของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาดูนะฮะเนี่ย ส่วนทางขึ้นลงก็จะอยู่นอกเขตทางนะครับเขตนอกเขตฟุตบาทนะครับผมส่วนสายสีชมพูจะอยู่ในเขตฟุตบาทนะครับทางลงจะแคบกว่าสายสีเหลืองนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่กำลังก่อสร้างเนี่ยครับเมื่อก่อนมันเป็นอาตึกอายาลาและข้างหลังนู้นก็จะเป็นแบบสระน้ำนะครับแต่ตอนนี้ก็ปิดกิจการแล้วนี่ก็มีตึกใหม่ๆเยอะเลย มุมนี้มีสวนสวยด้วยแฮะสำนักเขตกวางทองหลางใครจะเข้าไปเนาะสวนแบบนี้งูอยู่เปล่า เนี่ย เลียบทางด่วนนะครับผม